ที่ลี่อย่างเดียวหงฟ้าธิดาดาว ตีเส้นเพียบเพียบ ไปดันไปต่อ ไป หมุนไปลูกหมุนไป ขอสู่ขอสนดี
เออนั่นเข้าสู่ทางลมท่านล่ะมันจะบ่ก้ม เบียดลูกเบียดสิงเบียด
เบียดเข้าไป
เออบางบ่เบาบางก็ซ่า เอาเดี๋ยวรุ่นนี้แล้ว อืมจางจางออกจางออกโอ้แตกออกแล้วเออจางออก จางออกจางออก มันบางแล้วหางมันน่ะ จางจาง เออ บางบางบางออกบางออก บางออกบางออก
อ่าเบาได้อยู่
เออ บ่ได้สู่สามร้อยคือเขาดอก
อืม ห้าสิบลุงดอก
หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบเห็น เออหมุนลูกหมุนหมุนเออหมุนหมุน เออหมุนลูกหมุนเออเห็นอยู่สองเห็นอยู่
เห็นอยู่ ผมกดได้กลับอ่ะ
กด
อืม